สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พา เพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูตู้ทรง workpoint ครับ เป็นตู้สี่เหลี่ยมวางทีวีครับ2ลิ้นชัก2บานเปิดครับแล้ว1ช่องวาง สำหรับเครื่องรับสัญญาณต่างๆครับ นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับ2หลังครับด้านในและด้านนอกครับ มีลิ้นชัก2ตัวครับด้านในโล่งครับ ไว้สำหรับวางตู้ลำโพงได้เลยครับวางทีวีด้านบนครับ ขนาดของตู้จะมีความลึกอยู่ที่50เซนครับ ความยาวของตู้นี้ก็2เมตรครับ ความสูงจากพื้นถึงบนก็70เซนครับ ทำจากไม้สักทองครับสวยงามครับ นี่ครับบาน ด้านข้างเป็นบานลูกฟักครับ2บานด้วยกันครับซ้ายขวาครับแล้วก็จะมีลิ้นชักด้วยกัน2ตัวครับ มีช่องรับสัญญาณครับ ทำจากไม้สักทองครับจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ อายุไม้นี่45ปีครับ ทำจากโรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งด้วยครับ ส่งถึงบ้านครับชิ้นไม่พอใหญ่ครับ เดี๋ยวก็ใส่กุญแจนะครับตอนนี้ก็เจาะกุญแจ มีกุญแจด้วยกันทั้งหมด4ลูกครับ2ข้างแล้วก็2ลิ้นชักครับ ลิ้นชักมี ลูกกุญแจให้1ลูกนะครับ นี่ครับทาสีเนื้อไม้ด้านครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับเดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วครับหลังหนึ่งเสร็จแล้วอีกหลังหนึ่งยังไม่เสร็จครับ สวยงามครับทำจากไม้สักทองครับนี่ครับฝีมือปานีตครับงดงามครับ ทาสีเนื้อไม้ธรรมชาติครับ เป็นสีเนื้อไม้ด้านครับ ยาวครับ นะครับยาว2เมตรลึก50เซนครับ สูง70เซนครับเหมาะสำหรับวางทีวีครับ สวยงามครับเนี่ยครับ ควักมือจับให้เรียบร้อยครับ ใครก็สนใจก็สอบถามกันได้ครับไม่มีวางขายหน้าร้านครับรับสั่งทำตามออเดอร์ครับ ใครสั่งมาเราก็ทำให้ครับมัดจำก็แค่ 20% 30% ประมาณนี้ครับ ที่เหลือเก็บปลายทางครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ